นะคะหรือว่าสปาตัวนั่นเองค่ะแถมยังมีการขัดตัวแบบอโรมากันอีกด้วยนะคะวันนี้สาวๆสามารถที่จะมีหุ่น slim นะคะหรือว่า slim fit นะคะกับคอร์สนี้นะคะวันนี้สามารถที่จะยกกระชับค่ะในส่วนของสัดส่วนนะคะและก็ลดน้ำหนักค่ะแบบนะคะที่บอกว่าอยากจะมีกล้ามท้องนะคะหรือว่าหุ่นแบบมีซิกแพคนั่นเองค่ะวันนี้ก็สามารถค่ะเดินเข้ามาได้เลยนะคะสามารถสอบถามค่ะในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะกับพี่ๆนะคะได้เลยค่ะแน่นอนนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เรามีนะคะให้กับคุณลูกค้าค่ะวันนี้ใครที่บอกว่าสนใจเดินขึ้นไปเลยนะคะหรือว่าสอบถามตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะชั้น3ค่ะเราอยู่บนชั้น3นะคะเดินเข้าไปได้เลยนะคะชั้น3กับโปรโมชั่นนะคะลดสุดคุ้ม 70% นั่นเองค่ะโอ้โหนะคะแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาแจก voucher นะคะตอนนี้มีใครนะคะมีกุญแจ